วิธีใช้งาน Google Form เบื้องต้นในการทำแบบสอบถามออนไลน์ มีวิธียังไง ไปดูกันเลยค่ะ ในหน้าแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Google ปกติค่ะ และเลือก Google App ค่ะ เป็นสัญลักษณ์จุดสี่เหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ด้านบนขวาค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอกับ Google Form นะคะ เป็นสัญลักษณ์สีม่วงนะคะ กดเลือกที่แบบฟอร์มเปล่าค่ะ จุดแรกนะคะที่เราจะมาดูกันนะคะ จะเป็นในส่วนของธีมค่ะ โดยกดไปที่แถบสีทางด้านบนค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีตัวเลือกที่เป็นธีมค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกส่วนหัวสีธีม แล้วก็พื้นหลังได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเลือกของรูปแบบตัวอักษรได้ค่ะ โดยในส่วนหัวนะคะ เราจะสามารถเลือกธีมที่เขามีให้อยู่แล้วนะคะ หรือเราจะอัปโหลดรูปภาพก็ได้นะคะ ในครั้งนี้จะลองอัปโหลดรูปภาพดูนะคะ กดที่เสร็จสิ้นค่ะ เมื่อเราอัปโหลดรูปภาพเข้าไปแล้วนะคะ ระบบจะแนะนำสีธีมแล้วก็สีพื้นหลังนะคะ ให้เข้ากับรูปแบบที่เราอัปโหลดลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาในส่วนของกรอบแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบบฟอร์มค่ะ กรอบแรกจะเป็นชื่อแบบฟอร์มค่ะ ให้เรากรอกชื่อแบบฟอร์มที่เราเตรียมไว้นะคะ เช่น แบบสอบถาม ความพึงพอใจนะคะ ต่อการจัดงานวันเด็กค่ะ ในคำอธิบายแบบฟอร์มนะคะ เราก็สามารถอธิบายลงไปเพิ่มเติมได้นะคะ มาในส่วนของกรอบถัดมานะคะ ในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบคำถามค่ะ โดยในส่วนนี้นะคะ เราจะสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าเราต้องการที่จะถามคำถามในแบบใดนะคะ ก็จะมีแบบหลายตัวเลือก แบบช่องทำเครื่องหมายนะคะ แบบคำตอบสั้นๆ แบบย่อหน้านะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ เดี๋ยวลองพิมพ์คำถามข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้ผู้ตอบแบบสอบถามตอบข้อนี้นะคะ ไม่สามารถข้ามไปได้นะคะ ให้เลือกที่คำว่าจำเป็นในด้านล่างค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มคำถามนะคะ สามารถกดตรงเครื่องหมายบวกนะคะ ทางด้านขวา ก็จะมีชุดคำถามในข้อถัดมาให้เรานะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ลองทำแบบฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ หากเราต้องการดูตัวอย่างแบบฟอร์มที่เราสร้างนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายรูปตาทางด้านบนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปแบบคำถามที่เราสร้าง หากเราต้องการที่จะกลับไปแก้ไขแบบฟอร์มนะคะ ให้กดที่รูปดินสอทางมุมขวาล่างค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะแชร์แบบฟอร์ม ให้กดที่คำว่าเผยแพร่ทางด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดเผยแพร่ค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ระบบก็จะสร้างลิงก์นะคะ โดยไปกดที่สัญลักษณ์ลิงก์ทางด้านบนขวานะคะ ข้างๆรูปคนนะคะ ก็จะมีลิงก์ให้เราขึ้นมาคัดลอกค่ะ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์นะคะ ส่งไปให้กับผู้ที่ตอบแบบสอบถามได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเราต้องการที่จะดูว่ามีข้อมูลที่มีคนตอบกลับมาหรือไม่นะคะ ให้กดไปที่การตอบกลับทางด้านบนค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะ ก็คือยังไม่มีคนตอบกลับมานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถสร้างแบบสอบถามโดยการใช้ Google Form ได้แล้วค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ให้กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำสาระดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ